10 ลักษณะคนขี้อิจฉาริษยา คุณเคยเจอคนที่ดูเหมือนไม่พอใจ เวลาคุณประสบความสำเร็จหรือไม่ คนแบบนั้นไม่ได้เพียงแค่หงุดหงิด แต่พวกเขามีลักษณะบางอย่างที่บ่งบอกว่าเป็นคนขี้อิจฉาและริษยา วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จัก 10 ลักษณะของคนแบบนี้ เพื่อให้คุณรู้เท่าทันและปกป้องตัวเองจากพลังลบของพวกเขา และยังช่วยให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องสะดุดกับอิจฉาริษยาของใคร 1. มักพูดเปรียบเทียบคนอื่นอยู่เสมอ พวกเขามักเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรอบข้าง ถ้าเห็นใครประสบความสำเร็จ พวกเขาจะมองว่าทำไมเขาได้มากกว่าเรา คำพูดมักเต็มไปด้วยความไม่พอใจและความอิจฉา พยายามหาจุดด้อยของคนอื่น เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เวลาเจอความสำเร็จของคนอื่น พวกเขาจะเงียบหรือตัดความสำคัญของความสำเร็จนั้น ชอบพูดว่าเขาโชคดีเกินไป หรือไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ชอบใช้โซเชียลมีเดียเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่น จิตใจเต็มไปด้วยความไม่พอใจซ่อนอยู่ตลอดเวลา การเปรียบเทียบเป็นวิธีปลอบใจตัวเองให้รู้สึกเหนือกว่า นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขาเป็นคนขี้อิจฉา 2. ดีใจกับความล้มเหลวของคนอื่น เมื่อคนอื่นล้มเหลว พวกเขามักแสดงท่าทีพอใจ ใช้ความล้มเหลวของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองรู้สึกดีกว่า มักพูดว่า ก็สมควรแล้ว หรือเห็นไหมเราดีกว่าเขา เวลาเพื่อนประสบความสำเร็จ พวกเขากลับนิ่ง หรือแสดงความรู้สึกไม่เต็มใจ ไม่ชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นอย่างจริงใจ มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นภัยต่อความภูมิใจของตัวเอง จิตใจมักมุ่งไปที่การเปรียบเทียบแทนที่จะพัฒนาตัวเอง พวกเขาอาจแกล้งยิ้มหรือชม แต่จริงๆ ในใจไม่พอใจ ความสุขของตัวเองมักสัมพันธ์กับความล้มเหลวของผู้อื่น นี่คือสัญญาณว่าเป็นคนที่ต้องระวังใกล้ชิด 3. ไม่สามารถชื่นชมคนอื่นได้จริงใจ แม้คนอื่นทำดี พวกเขาก็หาคำวิจารณ์มาเบี่ยงเบน พูดคำชมแต่เต็มไปด้วยเจตนาแฝง เช่น ก็โอเคนะ แต่ยังไม่เก่งเท่าเราหรอก มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นการท้าทายตัวเอง มักหาจุดด้อยของผู้อื่นเพื่อเปรียบเทียบ ไม่สามารถให้เครดิตคนอื่นได้เต็มที่ เวลาคนอื่นประสบความสำเร็จ พวกเขาอาจรู้สึกโกรธหรืออิจฉา จิตใจเต็มไปด้วยการแข่งขันแทนที่จะร่วมยินดี การชมคนอื่นเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขา พฤติกรรมนี้บ่งบอกถึงความริษยาและความไม่มั่นคง 4. ชอบนินทาและพูดลับหลัง มักพูดเรื่องของคนอื่น ต่อหน้าหรือหลังคนอื่น ใช้การนินทาเป็นเครื่องมือปล่อยความอิจฉา เวลาคนอื่นประสบความสำเร็จ พวกเขาจะพูดให้เสียหาย พยายามทำให้ตัวเองดูเหนือกว่า ด้วยการลดค่าใครบางคน มักสนใจชีวิตคนอื่นมากกว่าตัวเอง ใช้ข่าวลือหรือข้อมูลเล็กๆ มาทำให้คนอื่นเสียเสียงชื่อ การนินทาคือวิธีปล่อยความริษยาของพวกเขา ทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด พวกเขามักเชื่อว่าการพูดลับหลังช่วยให้ตัวเองดีขึ้น นี่คือหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนของคนขี้อิจฉา 5. โกรธง่ายเวลาคนอื่นสำเร็จ ความสำเร็จของคนอื่นทำให้พวกเขารู้สึกอับอายหรือหงุดหงิด มักตอบสนองด้วยอารมณ์มากกว่าการวิเคราะห์ อาจพูดถากถางหรือเยาะเย้ย เวลาคนอื่นได้รางวัลหรือการยอมรับ พวกเขาจะไม่ยินดี จิตใจเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ ความโกรธนี้มาจากความไม่มั่นคงภายในตัวเอง พวกเขามักเก็บความอิจฉานี้ไว้ในใจ บางครั้งก็แสดงออกเป็นการวิจารณ์แรงๆ ความโกรธนี้เป็นสัญญาณว่าไม่สามารถยอมรับความสำเร็จของคนอื่นได้ หากเจอคนแบบนี้บ่อยๆ อาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัด 6. พยายามลดคุณค่าของผู้อื่น เวลาคนอื่นทำดี พวกเขามักพูดว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ใช้คำพูดลดค่าเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า บ่อยครั้งใช้วิธีพูดเปรียบเทียบกับตัวเอง พยายามมองว่าความสำเร็จของคนอื่นไม่มีค่า จิตใจเต็มไปด้วยการแข่งขันและความอิจฉา การลดค่าอื่นคือ strategy ปกป้องความภูมิใจของตัวเอง มักวิจารณ์ความสามารถหรือผลงานคนอื่น เวลาคนอื่นชนะ พวกเขาจะมองหาเหตุผลว่าไม่ใช่เพราะเก่ง พฤติกรรมนี้ทำลายความสัมพันธ์และบรรยากาศรอบตัว นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า คนคนนั้นขี้อิจฉา 7. มักโทษโชคชะตาหรือคนอื่น เวลาใครประสบความสำเร็จ พวกเขามักบอกว่า เขาโชคดีเกินไป ไม่ยอมรับว่าคนอื่นทำงานหนักหรือมีความสามารถ มักโทษโชคชะตาแทนที่จะพัฒนาตัวเอง ใช้ความโชคดีของคนอื่นมาลดค่าแรงบันดาลใจ จิตใจเต็มไปด้วยความริษยาและไม่ยอมรับความจริง มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นอุปสรรค มักพูดว่า ถ้าเป็นเรา เราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน วิธีคิดนี้ทำให้พวกเขาไม่ก้าวหน้า ทำให้ความสัมพันธ์กับผู้อื่นเต็มไปด้วยความตึงเครียด นี่คือหนึ่งในลักษณะชัดเจนของคนขี้อิจฉา 8. ไม่ชอบเห็นคนอื่นมีความสุข เวลาคนอื่นมีชีวิตดี พวกเขาจะแสดงท่าทีหงุดหงิด อาจใช้คำพูดหรือการกระทำลดค่าความสุขของคนอื่น พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นด้วยการลดค่าความสุขของคนอื่น ความสุขของคนอื่นกลายเป็นความคุกคามทางใจ มักคิดว่าทำไมเขามีทุกอย่าง แต่เราไม่มี จิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาและเปรียบเทียบ บางครั้งก็พยายามสร้างปัญหาให้คนอื่น เพื่อให้อีกฝ่ายเศร้า ไม่สามารถยินดีอย่างจริงใจได้ การกระทำเหล่านี้ทำให้ความสัมพันธ์เป็นพิษ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า คนขี้อิจฉา 9. ชอบแข่งกับคนอื่น แทนพัฒนาตัวเอง มักสนใจว่าคนอื่นทำอะไร มากกว่าการพัฒนาตัวเอง เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แข่งขันเพื่อเอาชนะผู้อื่น แทนที่จะพัฒนาทักษะตัวเอง เวลาใครทำดี พวกเขาจะมองเป็นภัยต่อความภูมิใจ การแข่งขันแบบนี้เต็มไปด้วยอิจฉา จิตใจไม่โฟกัสที่เป้าหมายส่วนตัว แต่โฟกัสที่คนอื่น ใช้เวลาและพลังงานมากกับความอิจฉา ผลลัพธ์คือตัวเองไม่ก้าวหน้า ความสัมพันธ์กับผู้อื่นเต็มไปด้วยความตึงเครียด นี่คือหนึ่งในลักษณะของคนขี้อิจฉาที่ชัดเจน 10. มักเก็บความอิจฉาไว้ในใจ ไม่แสดงออกตรงๆ แต่รู้สึกอึดอัดหรือหงุดหงิดเวลาคนอื่นดี พยายามซ่อนความอิจฉา แต่สายตาหรือคำพูดอาจบอก เวลาเจอความสำเร็จของคนอื่น อารมณ์จะขึ้นลงทันที พวกเขาอาจยิ้มหรือชม superficially แต่ในใจไม่พอใจ เก็บความอิจฉาไว้นาน และอาจระเบิดเมื่อโอกาสมาทำให้พลังงานรอบตัวเต็มไปด้วยความลบ การเก็บอิจฉาเป็นการทำร้ายตัวเองมากกว่าคนอื่น มักเครียดหรือโกรธง่ายโดยไม่มีเหตุผล พฤติการนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนใกล้ตัวสั่นคลอน การรู้จักสัญญาณนี้ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงพลังลบจากคนรอบตัว นี่คือ 10 ลักษณะของคนขี้อิจฉาและริษยา หากคุณเจอคนแบบนี้ อย่าปล่อยให้พลังลบของเขามากระทบชีวิตคุณ เลือกโฟกัสที่ตัวเองและสร้างชีวิตให้ดีขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกผมว่า คุณเคยเจอคนแบบไหนบ้าง เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน